But I want Dior, but I need your dollar. Yeah, I need your dollar, dollar.
เนมทำไร
เอ้าพี่ขวัญหนูก็จะเอาโช้คมาใส่รถคันนี้ไง
โอ้เพอแล้วเนี่ย
เนี่ยหนูมีอุปกรณ์พร้อมเลยประจงประแจจงประแจที่ไขโช้คมีหมดเลยพี่ดูสีรถกับสีโช้คด้วยมันเข้ากันจะตาย
โหหนักแล้วหนักแล้วเนม
เอ้าหนูพูดจริงนะเนี่ยพี่
ไม่ใช่ลงมาลงมานี่เนมพี่หวันจะสอนให้ลงมาลงมาลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่สิ่งที่เนมต้องดูก่อนเลยนะเนมจะใส่โช้คกับรถแล้วดูว่ารถมันมีโช้คไหมเนี่ยดูสิเนมนี่มันต้องใส่แบบคันนี้
อืม
นี่มันต้องสวยๆแบบนี้มันถึงจะเหมาะกับเราอย่าเอาแค่สีรถกับสีโช้คเหมือนกันแล้วจะไปใส่กันได้
อ้าว
เดี๋ยวก็จับขึ้นรถไถลงนาซะเลยนี่
พี่ขวัญก็เอาไปยัดแทนตรงนี้ก็ได้
อ๋อเออแต่มีความคิดนะ
ใช่ไม่ใช
อ่ามัน่จะทำให้การไถเนี่ย smooth ขึ้น
ดีขึ้นใช่
ไปพอพอพอคันนี้ไปพอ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 นี่เนมเชื่อพี่ขวัญต้องแบบนี้ถึงจะเหมาะกับของของเรา
อืมแต่สีมันเข้ากับรถไงพี่ขวัญ
คันนี้สวยกว่า
คันนู้นก็สวย
เดี๋ยวให้ลองดูเลยว่าคันนี้แล้วเขาใส่โช้คก็ได้ไหมเตี้ยเตี้ยเตี้ยขนาดนี้
อืมอันนี้น่าจะเป็นรถถุงลมหรือเปล่าที่หนูเดานะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
แต่จริงๆโช้คหนูมันก็ใส่ได้ทุกรถเลยพี่
จริงอะ
จริง
ใส่ได้ขับได้เปล่า
ขับได้
ชัวร์เปล่า
ชัวร์
เดี๋ยวพาไปลองเปล่า
อ่ะลองเลยพี่ดูคันนี้ก่อนเลยยังไงก็ต้องใส่โช้คหนู
เดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขามา present หน่อยนะแล้วเดี๋ยวเขาพาหนูลอง
ได้เลย ได้ค่ะ
อยากจะรู้อะว่าไอคนที่บอกว่านั่งได้นั่งได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวกลับมาหน้าทัดเปลี่ยนสีแน่นอน
I want Dior, but I need your dollar. Yeah, I need your dollar. I want Chanel, better get your wallet, better get your wallet. Dressed in velour, better get up on it, better get up on it. I want Dior.
สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่หนึ่งเมื่อกี้พี่ขวัญเขาบอกว่าโช้คหนูเนี่ยมันจะใส่กับรถเตี้ยๆอย่างเงี้ยมันใส่ได้ไหมคะพี่
ครับ ใส่ได้ครับเพราะว่าผมตั้งระยะใหม่อ่าหมายถึงเซ็ตพอเซ็ตพวกระบบถุงลมแล้วก็ต้องมาตั้งระยะโช้คให้มันสั้นลง แต่โช้คของ allstep มันมีสั้นสุดสิบห้าเลยครับก็ใส่ได้ใช่
อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆว่าเห็นมันเตี้ยๆแบบนี้
ใช่ครับ
แต่โช้ค allstep อะเขามี
สิบห้าสิบหก
ความเตี้ย
ประมาณนั้น ใช่ครับ
ใช่ไหมครับถูกไหม stroke อะ
ใช่
ที่สามารถใส่กับรถถุงลมแบบนี้ได้
ใช่ครับ
แต่พี่หนึ่งไอใส่ได้มันก็ใส่ได้หมดแหละ
ครับ
จะใส่ได้แล้วมันวิ่งได้หรือเปล่าเด
วิ่งได้เลยพี่เพราะว่าใช้งานประจำ ใช่
ใช้งานประจำด้วย
ใช่ครับ
ที่เห็นข้างหลังเนี่ยเตี้ยขนาดที่แบบต้องตัดกระบะ
ใช่ครับตัดแต่ก็จะจะไม่ให้มันตัดตรงนี้ให้มันเหมือนคงสภาพเดิมไว้ตัดแค่กระโปรงขึ้นมาเฉย
ก็คือตัดให้เฟืองท้าย
ใช่ครับ
มันขึ้นมาได้
ใช่ไม่ให้มันกระแทกกับลูกกระบะ
คือถ้าไม่ตัดเนี่ยตอนนี้เท่าที่ผมดูจากภาพเนี่ยนะถ้าไม่ตัดก็คือ
ติดแน่นอน
เฟืองท้ายเนี่ยยันยันกระบะแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
แสดงว่าเนี่ยมันข้างล่างเนี่ยมันชิดแล้วอ่ะ
ใช่ครับชิดแล้วสุดแล้ว
สุดแล้ว เขาเรียกว่าสุดสุดท้ายที่ไม่ต้องตัดซุ้ม
ใช่ครับ
ถูกไหมถูกไหม
ให้มันดูมีมิติหน่อย
อ่าให้มันดูมีมิติหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้เราอยากรู้แล้วว่าถ้าเตี้ยขนาดนี้เวลาวิ่งอ่ะมัน
feel ขับมันก็ ก็ดีประมาณหนึ่งครับก็ตอบโจทย์อยู่ประมาณหนึ่งครับตอบโจทย์กับรถเตี้ยๆที่ว่าทำเตี้ยแล้วว่าไม่ได้ใส่ถุงลมแบบมันยกขึ้นยกลงไม่ได้อันนี้ก็สามารถยกขึ้นยกลงได้ครับ
อืม
ใช่แต่ feel การขับ อ่าได้โช้ค allstep ไป คู่หนึ่งก็ feel การขับก็ดีกว่าโช้คเดิมๆแน่นอนครับ
เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวให้พี่หนึ่งลองพาน้องเนมนั่งดู
ได้ได้ได้ครับ
น้องเนมบอกว่านั่งได้
เดี๋ยวลองไปสัมผัสดูครับ
พี่ขวัญ อยากจะรู้ว่า ไอ้คนบอกว่านั่งได้อะ สัมผัสแล้วเป็นไงไปลองดูเลย
ได้ได้
เอาเนมเนมเนมไม่ใช่ จะเข้าไปทำอะไรในรถ
อ้าวก็พี่ขวัญบอกให้หนูไปลองรถน่ะ
ลองโช้คหนูก็ต้องนั่งข้างหลังกระบะดี
โอ้โห
โช้คเอ้ยไปลองทำไมข้างหน้านี่ผู้ที่ของเราไป
หนูจะไม่ปิวใช่ไหม
เชิญ
โอเค
มานะคะอ่านี่นี่นี่เหมาะกับหน้าตาสวยๆอย่างเรานั่งอ่านี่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  จะได้รู้ว่านั่งได้ไม่ได้
ยังไงหนูก็ไม่ตกรถพี่เชื่อหนู
โอเค อย่าเก่งอย่าเก่ง
มันก็ไม่แข็งอย่างที่คิดนะคะพี่เนี่ยนั่งสบายไม่รู้สึกอะไรเลย สบายสบายเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาขับเร็วกันนะคะว่ามันจะเด้งไหม ครับเมื่อกี้เราก็ไปลองกันมาเสร็จแล้ว นี่ตอนกด ถุงลมก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะพี่นิ่มมากไม่มีกระด้างแน่นอนเลยค่ะ
เป็นไงบ้างล่ะ
พี่ขวัญแล้วหนูไปทำอะไรเนี่ยเอาหนูไปนั่งตากแดดแล้วร้อนโหตายตายไปตากแดดแล้วเจอรถนิ่มๆอย่างนี้หนูก็ไม่เป็นไรหรอกพี่ให้อภัยได้
จริงอะ
จริง
ขายของนะเนี่ย
แล้วรถระบบถุงลมนะพี่ส่วนใหญ่เขาจะ complain กันมาว่าเตี้ยแล้วใส่โช้คยังไงก็กระด้างคันนี้ไม่มีเลยเหมือนไม่ได้ขับรถอยู่อะเหมือนลอยไปอะพี่
ก็ใช่ดิหนูไม่ได้ขับอะก็ถูกแล้วอะเออจริงอะพี่ขวัญไม่ได้ให้ทดสอบเลยหรอกเพราะถนนแถวเนี้ยมันเรียบ
อืม
จริงๆอะ
มันเรียบยังไงแต่พอรถมันมีระบบถุงลมมันก็ต้องมีปัญหากันบ้างแต่คันนี้มันไม่มีไง
จริงๆอะใจความอะมันคือว่าอะไรว่าเทปที่แล้วหนูทิ้งพี่ขวัญพี่ขวัญก็เลยจับหนูตากแดดซะเลยเป็นไงล่ะนี่แหละเป็นการเขาเรียกชดใช้กรรมเอางี้ดีกว่าถือว่าเราหายกันเดี๋ยวเราไปดูเขาเดี๋ยวว่าร้านเนี้ยเขาติดตั้งโช้คจริงๆแล้วเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
และในลักษณะของโช้ค allstep เราอ่ะมันมีแบบไหนเขาเลือกนะ
ได้ค่ะ
ไป ไปลงไปเนี่ยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหอย่างนั้นเดี๋ยวมันไม่เป็นสุลต่านนี่ดูรถนี่
โอ
อ่าไง
้
นี่ดูมันทำให้เราลงจากรถง่ายขึ้นเนี่ย
โอเคค่ะหนูหนูต้องลงแบบนางแบบด้วยนะ
อ่า อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอุ้ย ตอนนี้นะคะพี่ขวัญก็ได้ทิ้งหนูไปแล้วแต่เดี๋ยวหนูมาถามพี่หนึ่งเองดีกว่าว่าทำไมที่ร้านพี่เนี่ยถึงเลือกใช้เป็นโช้ค
ครับ
allstep ค่ะพี่
ก็อย่างแรกเลยครับก็ตอบโจทย์ลูกค้าครับลูกค้าสัมผัสแล้วว่า อ่าใช้ดี ก็นุ่มใช้งานจริงคือตอบโจทย์ครับ
อืม อืมแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่ร้านพี่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะจะทำเป็นรถทรงไหนเป็นส่วนมากคะพี่
ใช่ ครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถแบบอ่าทรงซิ่งอะครับโหลดจัดทรงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วอย่างรถถุงลมที่พี่หนึ่งพาหนูไปลองเมื่อเมื่อกี้เนี่ยมีเยอะไหมคะพี่
ครับ ก็เยอะอยู่ครับ
อืมพี่พี่หนึ่งคิดว่าถ้ารถที่เป็นระบบถุงลมอะค่ะโช้คนี่พี่คิดว่ามีความสำคัญในการเลือกใช้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ก็พอได้ทำ ก็สำคัญครับสำคัญมากเลยครับแต่ถ้ารถถุงลมทำถุงลมแล้วถ้าใส่โช้คเดิมก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ
อื
ใช่แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นโช้คแต่งอย่างเงี้ยครับพวกแกนยี่สิบมิลอะไรเงี้ยครับ
ม
ระยะเวลากดถุงลมขึ้นมันก็จะช่วย soft หน่อยเวลาลงก็ช่วย
อืม
soft หน่อยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวคันนี้นี่ก็กำลังติดตั้งโช้คอยู่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นรถลูกค้าใส่โช้ค allstep ไปนานแล้วครับอันนี้มาโหลดจัดทรงเพิ่ม
อ๋อ อืมโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงให้พี่หนึ่งฝากร้านหน่อยก็ได้ค่ะพี่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ที่ร้านรับจัดส่งรถอะไรบ้างหรือว่ามีบริการอะไรบ้างค่ะพี่
อ่าที่ร้านนะครับที่ร้านก็ครบวงจรครับมีล้อมียางแล้วก็จัดทรงช่วงล่างแก้เพลาเว้ากระซีระบบถุงลมอะไรเงี้ยครับทำครบหมดเลยครับแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของโช้ค allstep ครับ
สุดท้ายนี้นะคะหนูก็จะขอฝากพี่ๆนะคะที่สนใจจะเป็นตัวแทนกับโช้คอัพ allstep นะคะก็สามารถติดต่อเนมมาได้โดยตรงเลยแล้วเทปหน้านะคะถ้าพี่ๆคนไหนที่ติดตั้งโช้ค allstep หรือว่าอยากให้เราไปถ่ายที่ไหนนะคะก็กระซิบ inbox มาด้านล่างได้นะเดี๋ยวหนูไปวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ